เงินล้านเหลือ 52 บาท สุดช้ำทำอะไรไม่ได้ นั่งดูแอพเงินโดนดูดไหลออกเกลี้ยง โจรลวงขอ OTP วันที่ 21 กันยายนที่ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดสตูล นางสาวสุณีรัตน์ ยาประจัน อายุ 33 ปี ชาวตำบลสาคร อำเภอท่าแพ จังหวัดสตูล พร้อมครอบครัว หอบหลักฐานเข้าร้องเรียนกับนายธนพัฒน์ เด่นบูรณะ ผอ.กลุ่มงานศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดสตูล เพื่อให้ช่วยเร่งรัดและติดตามคดี หลังถูกคนร้ายอ้างตัวเป็นเจ้าหน้าที่ศูนย์บริการค่ายมือถือแห่งหนึ่ง หลอกขอรหัส OTP แล้วนำไปโอนเงินผ่านทางแอปธนาคาร สูญเงินเกือบ 1 ล้านบาท นางสาวสุณีรัตน์เปิดเผยเรื่องที่เกิดขึ้นว่า เมื่อวันที่ 15 กันยายนที่ผ่านมา ขณะทำงานอยู่ที่บริษัท มีโทรศัพท์เข้ามาอ้างว่าโทรมาจากศูนย์บริการค่ายโทรศัพท์มือถือแห่งหนึ่ง บอกว่ามีส่วนต่างรายเดือนที่เราจ่ายไปจากศูนย์ ให้เราส่งหมายเลข OTP หรือเลขหลังบัตรประชาชนเข้าไปเพื่อยืนยันตัวตน จากนั้นจะได้รับลิงก์เพื่อให้ไปยื่นเรื่องขอรับสิทธิ์ที่ศูนย์ หลังจากส่งหมายเลข OTP ไม่นาน แอปของธนาคารได้แจ้งว่ามีคนเปิดใช้แอปของเรา แล้วมีการโอนเงินออกไป 30,000 บาท 2 ครั้ง จากนั้นก็มียอดโอนเงินอีก 300,000 บาท 200,000 บาท เข้าบัญชีธนาคารออมสินสาขาขอนแก่น และอีก 30,000 บาท ระหว่างเงินที่ไหลออกไปรีบโทรไปแจ้งที่ call center ว่ามีคนเปิดใช้แอปของเรา ทั้งที่เรายังไม่ได้เปิด ทาง call center บอกว่าให้เปิดแอปใหม่ จากนั้นก็เปิดไม่ได้ จึงเชื่อแน่แล้วว่าต้องเกิดจากความผิดปกติจึงรีบเดินทางไปที่ธนาคารทันที พบว่ามียอดเงินออกไปจากบัญชีแล้ว 590,000 บาท จากนั้นแนะนำให้รีบไปแจ้งความ ระหว่างแจ้งความเงินยังไหลออกจากบัญชี ยอดสุดท้าย 8,700 บาท จนสุดท้ายมีเงินคงเหลือในบัญชีเพียง 52 บาท นางสาวสุนีรัตน์กล่าวต่ออีกว่า เรื่องนี้เป็นการดำเนินการที่ล่าช้ามากกว่า จะมีการอายัดบัญชีเงินก็หมดแล้ว ตนเศร้าใจมาก เพราะเงินกู้มาจากธนาคารธกส.เพื่อไปซื้อรถและใช้จ่ายอย่างอื่น แต่มาถูกฉ้อโกงแบบไม่ทันตั้งตัว เห็นแต่ข้อความแจ้งเงินไหลออกแต่ไม่สามารถทำอะไรได้ จึงมาขอให้ศูนย์ดำรงธรรมช่วยเร่งรัดคดีจับคนร้าย และเอาเงินคืนให้ด้วย เบื้องต้นเจ้าหน้าที่รับเรื่องเอาไว้ พร้อมตรวจสอบก่อนดำเนินการตามกฎหมายต่อไป ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ